สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC นะครับ ในยูทูบนะครับ ผมจะว่าชมสวนอินทผลัมนะ ผู้ใดสนใจก็สอบถามได้ครับ ส่งได้นะครับ มีบริการส่งถึงที่นะครับผม สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามผมมาครับ นี่ครับ สวนแรก อันนี้เป็นสวนเพาะเมล็ดนะครับ มันสิบ่งามปานใด อันนี้ไว้ถ้าเฮ็ดเป็นอินทผลัมเชื่อมนะครับ เชื่อมหวานๆ นะครับคุณครับ บ่ได้เข้าไปนำครับ อันนี้เป็นเพาะเมล็ดครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตามมาจะพาไปเบิ่งอินทผลัมตอนจริงนะครับ ตามมาครับ โอ้ย ไปเรื่อยๆ พี่น้องเฮ้ย ครับ น้ำท่งน้ำท่าเด้ เพิ่นเฮ็ดอยู่ไฮ่อยู่นาน่ะ เฮ็ดบ่หลายดอก นี่ครับ ตามมา เพิ่นก็มีเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงวัวของเพิ่นเนาะ ว่าไง พ่อดอง พ่อดองเพิ่นเลี้ยงครับ ทางหนองเคยนี่แหละครับ ตามมา โอ้ย มันล่ะพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นป่าครับ เพิ่นก็ปลูกข้าวเด้ ปลูกพอได้กิน บ่ได้ขายดอกอยู่นี่ครับ ครับ ไคแน่อยู่ นี่ครับ อันนี้เป็นหน่วยที่ถ่ามันสุกครับ ถ้าส่งออก โอ้ แดดฮ้อน เข้ามาเบิ่งครับ ล็อกไว้ดีดีเด้ เจ้าของสวนเพิ่น ยกขึ้น โอ้ ฮ้อน พัดลม ครับพี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นครับ ผาลำนะครับ เนาะ เซาเมื่อยจะข้าวก่อน หวานพี่น้อง กรอบๆ พาไปชม ถามมาครับ นี่ครับ วิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สวนอินทผลัม มันสิมีเด้ อันนี้ เพิ่นห่อไว้ครับ กันแมลงเข้าครับ ครับ เป็นถุงนี้ครับ หลายพี่น้อง ครับ ห่อไว้ พี่น้องป้องปาย FC มาได้เด้อครับ สอบถามได้ เดี๋ยวผมสิปักหมุดเส้นทางมาครับ มาชิมสดๆอยู่สวนได้ครับ แซ่บจังซื้อครับ ครับ นี่มัน เฮาเอาออกบ่ได้นะครับ กันแมลง ครับ โอ้ย แดดฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย ฮ้อน นี่ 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 เป็นจังซี่ครับ นี่พี่น้อง เพิ่นเอาออกมานี่ เป็นอันนี้ครับ อันนี้มันสิสุกแล้วนี่ครับ ชิมได้ ถามได้พี่น้อง หวาน นะครับ กรอบๆ จากสวนพี่น้อง มาเลยครับ มาชิมมากินได้ครับ หลายครับ พาพี่น้องอ้อมมาเด้อ มันฮ้อน แดดฮ้อน สอบถามเข้ามาติดต่อได้ครับ อยากได้อยากกินนะครับ จะบักหุ่งก็งามครับ ดกครับบักหุ่ง ครับผม เนื่องอากาศมันฮ้อนนำพี่น้องเนาะ เข้ามาบ่สู้บ่ไหวครับ นี่ครับ หน่วยกรอบๆ นี่เบิ่ง ทั้งหมด แซ่บพี่น้อง มาสนใจติดต่อมาเลยครับ